นักเรียนเตรียม นักเรียนเตรียม นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ไปดู วันนี้เราจะเปิดไปที่หน้า 134 เรื่องปริมาตรและความจุของรูปเรขาคณิตสามมิติ
34หรือ35แน่นะครู
134
เอ้าเมื่อกี้ครูบอก135
อะไรครูบอก 134 บุญยฤทธิ์เธอไปบอก 135
โอ้อาการหนักแล้ว ไอ้มึงโดนแกล้ง
ก่อนอื่นทบทวนเลยสูตรการหาปริมาตรคืออะไร
ว่างคูณยาวคูณสูงครับ กว้างคูณยาวคูณสูง ยาวคูณกว้าง
เราไม่ต้องไปกว้างคูณยาวคูณสูงแล้วต่อไปนี้เราจำแค่ว่าพื้นที่คูณ สูงก็พอ เพราะว่าสิ่งที่เราจะเจอต่อไปนี้มัน พื้นที่มันไม่ใช่แค่ กว้างคูณยาวแล้วมันจะเป็นรูปทรงอื่น
เสร็จแล้วครู
ๆ อย่างเช่นรูปที่หนึ่งลูกเปิดไปหน้า134ลูกดู มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วนะเนี่ย มันเป็นรูปทรงแบบนี้มาให้ใช่ไหม แล้วก็สามมิติด้วย นี่ครูวาดน่าจะใกล้เคียงแล้วแหละ สิ่งที่นักเรียนต้องหาคือปริมาตรของรูปนี้ แต่รูปนี้มันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมไง มันจะไปกว้างคูณยาวคูณสูงต่อไปนี้มันก็ไม่ได้แล้ว ให้นักเรียนจำแค่ว่าพื้นที่คูณ สูงก็พอ หรือจะเป็นพื้นที่คูณความลึกก็ได้ อันนี้เอาเป็นความลึกแล้วกัน เพราะเราจะหาพื้นที่ข้างหน้านี้เอา แล้วก็ไปคูณกับความลึกตรงนี้ ได้เท่าไหร่นั่นคือคำตอบ สูงบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าสูงมันคือสูงประมาณนี้อย่างนี้ใช่ไหมความสูง แต่ตอนนี้ เราจะต้อง เข้าใจหลายๆมุมมองมากขึ้นเนื่องจากเราเป็นพี่ป.6 แล้ว มันหาได้หลายแบบ ลูกจะหา พื้นที่ข้างๆตรงนี้แล้วไปคูณความลึก โดยการแบ่งรูปก็ได้ แบ่ง อันนี้หนึ่งรูป อันนี้อีกหนึ่งรูปก็ได้ หรือ ลูกจะหามาเติมให้เต็ม แล้วก็ค่อยลบออกทีหลังก็ได้ เราไปดูในวิธีทำกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เปิดไปที่หน้า 138 เปิดไปหน้า138เลยค่ะ
โอ้โห
หน้า138ให้นักเรียนทำอะไร
หาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติ
หาปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติ ครูจะยกตัวอย่างให้1ข้อแล้วกันหรือ2ข้อดี เอ้ยมันมีแค่ เอาข้อไหนดีเนี่ย โห มันมี2หน้าใช่ไหม
น้ำหน้าเดียวพอครู
หรือมันมี6ข้อใช่ไหม ครูจะยกตัวอย่างหน้าละข้อแล้วกัน
มีสามข้อ
หน้า138ให้เลือกเอาแล้วให้ครูยกตัวอย่างข้อไหนหน้า139เลือกเอาจะให้ยกตัวอย่างข้อไหน ดูรูปนี้ดีๆดิมันยุบเข้าหรือว่ามัน เด้งยื่นออกมา
มันยุบเข้า
อ๋อยุบเข้านะ เอาเลือกหน้า138จะให้ครูยกตัวอย่างข้อไหนดีคะ
ดูสามมิติแล้วตาลายเลยอะ
ใช่ไหมดูอาจจะดูงงๆหน่อย หน้า138ให้ครูยกตัวอย่างข้อไหน ไม่เลือกกันครูข้อ1นะ เอาข้อไหน
ข้อสามข้อสาม
ข้อ3แล้วหน้า139อ่ะ
ข้อหนึ่ง
เอาข้อ1ใช่ไหม โอเค งั้น138ข้อ3หน้า139ครูยกตัวอย่างข้อ1
เฮ้ย
นอกนั้น
ถามควรเลยอะไม่ตอบตอบตอบเลย
อ้าวก็ครูถามพวกเธอก็เงียบพอเพื่อนบอกเธอมา ให้เลือกอีกทีนึงเอาเร็วๆข้อไหน หน้า138เอาข้อไหน ข้อ2ผู้หญิงเธอว่าไงข้อ2ข้อ2ก็ได้แล้วหน้า139เอาข้อ เร็วๆเร็วๆ
อันนี้งง
ข้อ1ใช่ไหม งั้น138เอาข้อ2 139เอาข้อ1ไม่เปลี่ยนแล้วนะ อาจจะวาดรูปก่อน จะบอกว่า หน้า138เขาให้ทำอะไร อ่านคำสั่งพร้อมกันหน้า138เขาให้ครูทำอะไรคะ
หาปริมาตรของ
หาปริมาตร
ประกอบด้วย
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะข้อนี้ ฟัง ถ้ามันโบหรือว่ามันยุบให้เอาไปลบ แต่ถ้ามันยื่นออกมาก็ให้เอาไปบวก สิ่งที่เราต้องทำคือเราแค่แบ่งรูปเฉยๆ อันนี้8อะไรเอ่ย
8 เซนติเมตร
8 เซน อันนี้เท่าไหร่
5
5 เซน อันนี้เท่าไหร่
24
24 ฝั่งนี้เท่าไหร่
24
24 เหมือนกัน น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย จัตุรัส แล้วมีความลึกด้านข้างอีกเท่าไหร่
โอ้
6 ว่ามันก็เหมือนแหละ ถ้าเรามองว่ามันเหมือน ข้อนี้ฟังเลย เทคนิคการทำง่ายๆ หาไอ้กล่องใหญ่ก่อน แล้วก็ไปลบด้วยไอ้กล่อง เล็กที่มันโบหายไป เขียนเลย สูตร ปริมาตร เท่ากับ ขอขยับ นี่หน่อยซิขึ้นไปข้างบนหน่อย เขียนใส่หนังสือได้เลย ไม่ต้อง แต่ถ้าไม่แสดงวิธี แต่ถ้าเธอไม่แสดงวิธีทำ ฉันจะให้เธอลอกลงในสมุดพร้อมกับวาดรูปด้วย ใครที่เขียนแต่ตอบเฉยๆ จะให้ลอกลงในสมุดพร้อมกับวาดรูป พื้นสูตรปริมาตรคืออะไรคะ พื้นที่คูณสูง พื้นที่ของเราเรามาดูก่อนกรอบนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสคืออะไรคูณอะไรคะ เดี๋ยวเราใส่ไอ้รูปไว้ก่อน เราใส่เลขรูปไว้ก่อน ก็ไหนบอกว่าไม่นอนไงไหนบอกว่าจะนอนไงนอนปุ๊บไปก่อนลูกไปถ้ามันไม่ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกสักชั่วโมงนึงเพราะมันยา นอนปุ๊บลงไปเลย ดูเราจะหารูปใหญ่ครูตั้งชื่อรูปใหญ่ให้เป็นรูปที่1ครูตั้งรูปเล็กว่าให้เป็นรูปที่2ครูจะเอารูป1ไปลบกับรูป2เอาปริมาตรของที่1ไปลบกับปริมาตรของอันที่2เดี๋ยวขอเขียนกำกับไว้ก่อนว่านี้เป็นเลข1ปริมาตรเลข1เขียนตามเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลูกเอ้ย พื้นที่ของรูป1คือเอาอะไรคะ24ไปคูณกับ
24
24สูงก็คือความลึกกับความสูงเนี่ยคืออันเดียวกันอยู่แล้วคือเท่าไหร่คะ
6
6 24คูณ24คูณ6ได้เท่าไหร่ ตั้งไว้ด้านข้างเลย ตรงไหนมีพื้นที่ก็ตั้งไว้เลยลูกเอ้ย24คูณ24ได้เท่าไหร่4 4เป็น10
6
ใส่6ทด1 4 2 8บวก1เป็น
8 9
9ตัดทดทิ้งแล้วก็เติม0 2คูณ4เป็น
8
2 2 4เอามาบวกกัน6บวก0ได้6
4
9บวก8เป็น17 1บวก4เป็น5เอา576ไปคูณอะไรต่อ ไปคูณอะไรต่อลูก คูณ6ต่อ6 6เป็น36 6 7 6 7ได้เท่าไหร่นะ42บวก3เป็นเท่าไหร่
5
ฮะ
45
6 5 30บวก4เป็น 34
4 3 4 5 6 3 4 5
ใช่ เป็นเลขที่สวยมาก อันนี้คือ3 4 5 6ลูกบาศก์อะไร
ไป
ตัวย่อคือรบ สม รบย่อมาจากลูกบาศก์ สมย่อมาจาก
เซนติเมตร
เซนติเมตร พอได้สูตรปริมาตรที่1แล้วต่อไปไปหาปริมาตรที่2ต่อ โอ้ เขียนชิดไปอีกแล้ว เดี๋ยวดูในกล้องซิเขาเห็นหรือเปล่าถ้าเขียนข้างล่าง โอเค เห็นอยู่ สูตรปริมาตรรูปที่2เท่ากับพื้นที่คูณ สูง พื้นที่ของอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ย ไม่เท่ากันอันนึง8อันนึง5น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไร ผืนผ้า ผืนผ้าก็คือกว้างคูณ ยาว กว้างคือเท่าไหร่
ว่างคู
กว้างคือ5ยาวคือ8แล้วคูณสูง ความสูงเท่ากันก็คือความลึกนั่นแหละ ความสูงที่เขาหมายถึงคือเท่าไหร่ลูก 6เอานี้เอาไหนไปคูณก่อนก็ได้ เอา5คูณ8ก่อนก็ได้ 5 8ได้ 5 8ได้ คูณดิ เอาครูเขียนเป็นบวกเหรอ อ๋อครูเขียนด้านข้างมันเลยตะแคงเป็นบวก ขอโทษทีค่ะ
40
5 8ได้40เก็บ0เอาไว้มาเติมตรงนี้ก่อน เหลือแค่4กับ6 4กับ6คูณกันได้เท่าไหร่ 6 4ได้
หกศูนย์
24ได้ นิชดาไวอยู่ 24 หน่วยเป็นอะไรเหมือนกันคะ
ลูกบาศก์เซนติเมตร
ตัวย่อคือรบ กมจุด เสร็จแล้วถัดไปเราคุยกันว่าเราจะเอารูปที่1มาลบกับรูปที่2ใช่ไหม ปริมาตรทั้งหมด เท่ากับเราบอกว่าเราจะเอารูปที่1ไปลบกับรูปที่2รูปที่1มี ปริมาตรเท่านี้ไปลบกับรูปที่2ที่มีปริมาตร เท่านี้ลบกันได้เท่าไหร่6ลบ0ได้6ลบ0ได้เท่าไหร่ไม่ตอบได้ให้มันแสดงวิธีทำ
ศูนย์
6ลบ0ได้6 5ลบ4ได้1 4ลบ2เป็น2 3ไม่มีให้ลบก็ดึงลงมา ข้อนี้ตอบเท่านี้ ง่ายไหม ก็ไม่ยากหรอก ง่ายไหม ค่อยๆดูไปทีละอันไปทีละท่อน ถ้ามันเพิ่มออกมาก็เอาไปบวก ถ้ามันโบเข้าไปข้างในหรือยุบเข้าไปข้างในก็เอาไป ลบแค่นั้นเอง แสดงวิธีทำพอไหมเนี่ย
เย็นครับพี่ต้าพี่ต้าใจเย็นครับพี่ ถ้ามองไม่เห็นข้าต้องมองผ่านร่อง
ไม่ยิน
คนนั่งได้
ไปดู เขาอยู่ไป เขาอยู่ไปโน้น เอาไม่ถึง
พี่ก้าครับพี่ก้าอย่าบังผมพี่
ไม่รู้
5 6 3,000
อ่ะเสร็จหรือยัง เราเสร็จหรือยังเอ่ย
แล้ว
พร้อมไปข้อนี้หรือยัง
ครูครับอันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมครู
ใช่ใช่ใช่ต่ออีกนิดนึงนิดนึง
อันนี้กำลังงงอยู่ว่ามันอยู่ตรงนู้นหรือว่ามันอยู่ข้างบน
เออรูปมันดูสับสนเนาะ
มันแบบ
ตาลาย
แปลก
เข้า
ดูดิ มันมีช่องตรงนี้ข้างล่างมีช่องตรงนี้ มีช่องตรงนี้
ขอโทษจ้ะ
เฮ้ย
เสร็จยังพร้อม
แบบ
เสร็จหรือยังจักรวาล อ่ะรอเพื่อนอีกนิดนึง หรือวันนี้ครูให้ทำแค่2ข้อนี่แหละก็คงไม่เสร็จหรอกเพราะข้อหนึ่งก็นานละงั้น139เราแปะไว้พรุ่งนี้วันนี้เราทำแค่138แล้วกัน อีก2ข้อแล้วเดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน
เย้
จัดการเลยลูกไป ดูจากเวลาละไม่น่าทันหรอกกว่าจะเสร็จแต่ละข้อกว่าพวกเธอจะคิดอีก เดี๋ยวครูเช็คคะแนนก่อน มาเรียบร้อยนะ
ครูนั้นให้ผมตอบเอง
อะไรนะ
ไอ้มือสีฝั่งซ้าย
ไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยคนละข้อกัน
มันมีนี่ไหมอ่ะ
ตรงนี้ข้อนี้ที่ยังทำไม่เสร็จนั่นไงรูปที่1ก็คืออันใหญ่นี่ไงรูปที่2ก็คืออันน้อยนี่ไง ไม่เกี่ยวอะไรกับหน้านี้เลย
ตรงนี้เราคือต้องอะไร
ไอ้ผมนึกว่ามันมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ก็ครูเขียนข้างล่างไม่พอไงลูก
อันนี้สิ
อ่ะ
เออ เนียนนะ เรียน
ที่สอง
รู้
24ใช่ไหม เส้นยาวนี้เท่าไหร่8บวกกับ5ได้เท่าไหร่ เออก็23แล้วก็บวก
เอาพิมพ์วันนี้เอาบทมาปะ
อันนี้เอา หาพื้นที่รูปที่หนึ่งก่อน
ส่งให้โค้ชให้ดูหน่อย
ที่สองกัน
ก็คือมากคุณถ้าไม่ได้สอง
ได้เท่าไหร่เอาพื้นที่มาคูณกับสูงทีเดียว หาแค่พื้นที่นะไม่ได้หาปริมาตรนะเอาพื้นที่อย่างเดียว หรือเธอจะหาปริมาตรของรูปที่หนึ่งแล้วหารูปที่สองมาบวกกันทีหลังก็ได้
ปวดหัว
แล้วแต่อันไหนจะไวกว่ากัน
ส่งสีมาส่งสีมาเอาสีมาเอาสีมา
เดี๋ยวจะช่วยใบ้ให้ละกัน
คุณหนูพร้อมจดเลย
ขอใบ้ให้หน่อยเพราะเดี๋ยวทำไม่ได้แน่ๆเลย มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียน เป็นเรื่องใหม่ตอนนี้เราต้องค่อยๆไปกันก่อน อันนี้ข้อที่หนึ่งนะดูข้อที่หนึ่ง รูปเขาให้รูปนี้มาใช่ไหม ครูว่ามันเหมือนเลยแหละครูว่าได้เหมือนมาก อันนี้24อันนี้8อันนี้5อันนี้5อันนี้30วิธีทำ เลือกเอา ว่าเราจะแบ่งรูปประมาณนี้ ให้นี้เป็นรูปที่หนึ่งอันนี้เป็นรูปที่สอง ลูกจะหาปริมาตรของแต่ละอัน แล้วมาบวกกันก็ได้ แบบนี้ แต่จะเป็นจากลบเป็นบวก หรือ ลูกจะหาแค่พื้นที่รูปที่หนึ่ง ไปบวกกับพื้นที่นะคำว่าพื้นที่นะรูปที่สอง เสร็จแล้วค่อยไปคูณสูงพร้อมกันทีเดียว เข้าใจไหม ก็สูตรปริมาตรมันคือพื้นที่คูณสูงใช่ไหม เลือกเอาเธอจะหาแบบไหน หนึ่งหาปริมาตร ของก้อนนี้ทั้งก้อนที่หนึ่ง กับก้อนที่สองเอามันมาบวกกันเพราะมันเอามาแปะเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหม หรือลูกจะหาแค่พื้นที่ของรูปที่หนึ่ง กับพื้นที่ของรูปที่สองเอามันมาบวกกัน แล้วค่อยไปคูณสูงทีเดียว เลือกเอา จะหาทีละอันเหมือนข้อนี้ก็ได้ และถึงเวลาเอาไปบวกกัน เอาก็มันลูกมันยื่นขึ้นมาแสดงว่าต้องเอาไป บวก แต่อันนี้มันโบเข้าไปข้างในก็ต้องเอาไป ลบ เลือกเอา ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน อันดับแรกเขียนสูตรก่อน และกำหนดก่อนจะเอาไหนเป็นรูปที่1รูปที่2แล้วค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนเดี๋ยวคุณครูช่วย ไม่ได้ตรงไหนก็ค่อยถาม ค่อยๆทำไป